ว้าว
เฮ้ยจับหยิบอาวุธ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  กดหัวใจมาคนละหนึ่งหัวใจให้พิมพ์สู้ๆหน่อย
อ้าวเหี้ย
ปืนปืนยิงตัวชุบด้วยปืนเรายิงตัวชุบหน่อยนะเว้ย เพื่อจะได้มั่นใจได้หน่อยเว้ยมึงอย่าลืมชุบไปเลยเดี๋ยวมีปืนยิง
สู้สู้
ใครพับจงพับจอก็เก็บอาวุธก่อนเด้อ
หรือมือลืนนี้ดี
ถ้าถึงเที่ยงคืนเรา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 ขับรถหนีเลยนะเออขับรถหนีไปรับไอ้สายฟ้าเลยนะแล้วแต่มันว่ะมาช้าๆนะไอ้สัตว์น้องกูมาอีกคนนึงมึงร้องแน่ไอ้เหี้ย
เที่ยงคืน
ตัวเองก็โดนไปเลยแบบว่าตามสภาพอยากได้เป็นผัวมึงก็บอกต่อหน้าแม่ทำทรงแอบชอบสกกระจกก่อนป้าเขาไม่เอามึงเศร้ามึงก็คงจะบ้ามึงไม่ทำอะไรหรอกนอกจากทำตัวลั่นๆสวัสดีครับ
ทีซีประมาณสิบคน
เฮ้ยมึงดูตำรวจอินเวดเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยสี่ห้าคนเลยเนี่ยไอ้สัตว์อย่างเยอะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
คนหรือเปล่า
ตำรวจมิดฟิว
โอ้โห
ไม่ผม
รู้
เดินไป
รู้มือ
ตอนเราไปหน้าสอนออย่างเยอะเลยนะ
เหี้ยตำรวจอินเวดอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะไม่เห็นหมดเลยนะหน้าสอนอเมื่อกี้
โอ้โห
มึงได้ถ้าหลังตีสองมึงได้อุ้มตำรวจอยู่ต่อ
เฮ้ยขอบคุณนะขอบคุณหนึ่งร้อยหนึ่งพันดาวครับขอบคุณครับพี่ชาย ไม่สั้น
สู้สู้ครับ
เฮียตำรวจสี่สิบคน
เออตำรวจอินเวดเต็มอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจสี่สิบแม่ง story เราแม่งยิ่งใหญ่กว่าจักรพรรดิอ่ะกูบอกให้จักรพรรดิตีกันยังไม่ขนาดเนี้ย
น่าจะเยอะสุดตั้งแต่เคยเห็นแล้วมั้ง
ใช่ใช่เยอะกว่านี้อีกอะเยอะกว่าเจ็ดเทพอีก
เรา
มันไม่ได้เป็นตำรวจไง
แล้วมันทำไมตั้งเยอะ
รู้ว่ามันมาสเกลตัวเดียวนะ บนสะพาน
ข้างนอกเต็มเลยลุง
อ๋อ
โอ้ตำรวจอินเวดเต็มแหละคนดูเหี้ย
เอาให้ชนะด้วย
มันรับมาหมดเลยนี่หว่า อกต
เล่นอินเวสสไตล์
เราเราเราไม่โง่เราไม่โง่เหมือนเขา
ไม่วิธีการเล่นวิธีการเล่น เจ เค เปลี่ยนมากเลยอ่ะมันไม่สำเนียกตัวเองเหรอวะ กูสงสารว่ะเหี้ยทำไมทำไมทำไม เจ เค ตกต่ำขนาดเนี้ยตีเรื่อง
อดตายหรือเปล่า
ตีตีเอ้ยอย่าไปกวนมันไอ้คิดมึงออกไปคิดเดี๋ยวมึงก็โดนหรอก ไอ้เหี้ย รู้ขู่ได้ทุกคนอันนี้มึงก็รู้
สู้ๆครับบังปอย
สันดานต่ำอันนี้มึงก็รู้ศาสนาไพ่อันนี้มึงก็รู้
ตกต่ำแม้กระทั่งความคิดอ่ะ
ตั้งแต่เรื่องแล้ว ตีผู้หญิง
ยาวอ่อนชิบหาย
สู้เพื่อเมีย
คนดูใครยังไม่ติดตามติดตามก่อนเม้นต์เลยเว้ยสัส
ฮะ
แต่ถ้าคนดูคนดู เจ เค คนไหนแยกแยะออกก็ เชื่อผมคนดูเราเหมือนกัน แยกแยะไม่ออกก็ดวงกันเลย ไอ้เชี่ยวิธีการเล่นแม่งโคตรเปลี่ยนเฮ้ยตำรวจอินเวดอีกแล้วเนี่ยคนเนี้ยคนใหม่เนี่ยไอ้เชี่ยโคตรเยอะ
เป็นตั้งนานแล้วพี่
คนนี้ไปนานแล้วพี่คนนี้ไปนานแล้ว
อินเวดเต็มไปหมดเลยกูกลัวไอ้เหี้ย
เป็นนานแล้วเป็นบ่อยด้วย
หกเจ็ดคนแล้วเนี่ย
เชื่อไหมมันเหมือนเจ้าของ
ไอ้เชี่ย
ได้ไงอะแม่งก๋วยเตี๋ยว
พวกนายอยากคติเขา
ไม่ไม่ไม่ได้อคติหรอกแต่แต่ผมไปขอเป็นทำไมผมไม่ได้เป็นน่ะ
พี่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไง
เพราะว่าผมไม่ใช่จักรพรรดิเนี่ยครับ
พี่ไม่พี่ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวไง
ไม่ใช่คนพิเศษ
ทั้งๆที่กูก็แบบว่า stream ตลอดเช็คได้ตลอดเวลาทำความชั่วแต่มันเสือกไม่เอาไอ้เหี้ยแปลกๆนะอคตอคติ
เชื่อเลยความเฮียดีกว่า
เขาหลังไมค์กันอยู่
เอามารอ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  เอาเป็นว่าไม่ไม่ไม่พูดเยอะดีกว่าใช้คำว่ารู้มือก็พอ เข้าใจไหมเข้าใจคนดูฟังนะเข้าใจตรงกันรอมอรู้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจัดแบ็คลิสต์เพลงก่อน หัวเพลงติ่มๆมาก่อน ไอเชี่ยไม่มาวะ เจ เค เอ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
DMH สว่างแดนดินสกลนครโน่หนึ่ง
พี่สวยพี่พี่นั่ง
สวยน้องชาย
ดีทั้งนั้น
สู้ๆขอบใจมากดนเมื่อไหร่กลับมาน้องรอเสมอ
เชื่อไหมว่าหนูนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
แต่น่าจะไม่อยู่แล้ว
ตีกันตอนไหนอะตีกันตีหนึ่งป่ะเลิกเลิกกับหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย
บอกว่าเสริมสี่เด็กแบนให้ไปเลยว่าได้รับแบบแบบ
เวเวลาเวลาเวลามันก็ขอเราด้วย
ใครบูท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 
เวลามันก็เป็นคนขอนะเฮียแล้วมันมันหาหาเฮียอะไรอย่างเงี้ย
พี่บอลพี่ไหวผมเชียร์
อินเวสไตล์ไงเขารอให้เราทนไม่ไหวให้เราไปไปหลุดให้เขาเอง กูบอกมึงแล้วไงบอล
ทนไม่ไหวอะไรก็
พี่บอลพี่บอลครับผมมีติดเรียนพรุ่งนี้พี่
เรื่องแบบที่เสียบอกจริง
อ่ะกูหนีจริงๆด้วยนะไอ้เหี้ยไม่มาตีสักทีอ่ะ
ตายบอกแล้ว
กูร้องนานแล้วเนี่ย
ถ้ามันเราเล่นเหมือนอินเวดเรา
ไม่ไม่ไม่ก็ก็มึงฟังนะไอ้สายฟ้าได้เข้าแก๊งแล้วมันยังไม่มาอีกถึงตีสองอ่ะ ออกแล้วพรุ่งนี้เราออนสี่สิบมึงมึงอย่าเอาไปมึงไม่มีปัญญาชนะกูอยู่แล้วอ่ะถ้ามึงไม่กล้าบวกตอนกูมีสามเจ็ดอ่ะ แล้วพรุ่งนี้พวกกูมีสี่สิบอ่ะก็เอามาแล้วกันไอ้พวกเลื้อน
เราก็ไปเหมือนเราเจออินเวดดิพีทาโกรัส
เล่นอะไรของมันวะเฮีย เจ เค โอ้สภาพน่าสมเพชว่ะเฮีย มันจะกล้าเรียกตัวเองว่าปีศาจสูทดำด้วยเหรอวะ
เซิร์ฟชื่ออะไรนะ
แต่อย่าลืมรหัสมอสนะพี่ทาโกรัสอะ
เออ รอมอรู้มือ อะไรอ่ะ กูรอตั้งนานแล้วเนี่ย มาดิเอ้ย โอ้เล่นไม่เล่นไม่มันเลยเล่นไม่มันเลยว่ะเล่นไม่มันเลย
พี่รวยอยู่ไหนพี่รวยพี่รวยอยู่ไหนวะ
ของแดงเราเต็มที่หน่อยเว้ยของแดงเราเต็มที่หน่อยเว้ยเบลล่า
อะไรนะ
ผมตั้งชื่อทวิตเมียเซิร์ฟชื่ออะไร
อิซาเบลล่า
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
เบลล่าเบลล่า
เบลล่า
ใช่เบลล่าป่ะ
ไม่รู้อ่ะ โอฟ้าใช่ไหม
ใช่เบลล่าใช่
JK ไม่ปีศาจดีเมสวินร้อยจริงเพื่อนจริง จริง
เอลลี่
มึงพูดถูกไอ้สัตว์
เบลล่า
กูวินอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันเอาปัญญาไหนมันชนะกูบวกมันยังไม่กล้าเลย คนกูมีอยู่สามเจ็ดเนี่ย
แล้วเรา
แล้วตอนแรก
ไม่มาใช้แผนนี้หรือเปล่าแผนแผนทำให้เราหลอดหมดบอลแผนพี่ทาโกเปิ
ฉันจะสู้มันให้ได้ฮะ
มาได้มาได้แผนเราหลอดหมดตัว
ให้กูพูดว่าอีแล้วมึงพูดว่า
เบิ้ง
เอ
เบิ้ง
เอ
เบิ้ง
มึงดูกูโพสต์มึงดูกูโพสต์มืดซอยยีโพสต์มึงดู
ทำได้เปลี่ยนไปเยอะไก่ด่าว่าไก่เหรอ
น้ำมันจ้าบไม่ไหว
กูด่าว่าไก่ดิไอ้เหี้ยไก่จัดอะ
ควายคำด่าโคตรเด็กพีบีสมัยก่อนอ่ะ
เออมึงเด็กพีบีปะเนี่ยมึงเด็กพีบีปะเนี่ย
ไอ้ไก่ไอ้กากอย่างเงี้ยเหรอ
ไก่เออด่า
เด็กฟีฟ่า
ด่าไก่มันเจ็บด้วยสมัยก่อนอะด่าคำว่าไก่อะ
เด็กฟี
เออเอาง่ายกูทะเลาะมึงฟังนะเพื่อนเพื่อนกูด่ากูในร้านเกมว่าไก่อะต่อยกันในร้านเกมอะไอ้เหี้ยด่ากันว่าไก่อะไอ้เหี้ยเออต่อยกันเพราะว่าด่ากันว่าไก่อะทำจอคอมแตกแล้วได้ได้เสียเงินกันคนละห้าร้อยอะไอ้เหี้ยด่าไก่อะ
มารุโกะฟังไฟดับนะ
ฮะ
มารุโกะไฟดับ
จริงปะเนี่ย
จริงเมื่อกี้ว้าไปต่อหน้าเลยเนี่ยไฟดับ
วัดวัดมีคนใช้ชื่อวัดมีคนใช้ชื่อถิ่นบ้านเกิดเราวัดในทวิต
เชี่ย
คนแรกปากคลองระนองปากเกร็ดเฮ้ยใครวะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พาดพิงถิ่นกำเนิดรอยวัด
ตอนว่าพิงติ่งเอสิ่งกำเนิดกูได้
เฮ้ยอย่าแจกช่องดิเดี๋ยวมันก็ลำกันหรอกน้องใจเย็นเดี๋ยวพี่เปิด support นะ
เจอเดี๋ยวเจอหมัดน้ำพุร้อน
เดี๋ยวพี่เปิด support นะ
ที่ไหวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเวลามี story กันอย่าอย่าแจกช่องเดี๋ยวคนดูกูไปลำเขาอีกเหี้ยเดี๋ยวก็ดราม่าว่าพวกกูอย่างนั้นอย่างนี้อีก
ไอ้สกปรกไอ้เหี้ย
เจนเจนเจนอย่าอย่าอย่าแจกช่องเอางี้กดหัวใจมาพอแล้วกดแชร์สามแชร์เดี๋ยวเขารู้อยู่แล้วแหละว่าใครตีกันบ้างอะ
เอาบัสวันก่อนบอกว่าแซบอยู่เลย
คนดูมันบ้าอยู่ได้พวกไดมอนเฮดโอซีมันยิ่งแบบตาแดงอยู่ตอนเนี้ยมันไม่สนหน้าพระหน้าอินอยู่ตอนเนี้ยก็ยังไม่ตีอ่ะเอ้ยอีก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 สิบกว่านาทีไอ้สายฟ้าเข้าแก๊งได้นะบอกมันเข้ามารอเลย
เข้าได้หลังเที่ยงคืนไม่ใช่หรอบอล
เหล็กพร้อมห้าร้อยโล
อะไรนะ
เข้าได้หลังเที่ยงคืนไม่ใช่หรอ
เออว่ะไอ้เหี้ยลืมชื่อเล่นไปไปหน่อย
เฮียกูไปเยี่ยวมาสามรอบแล้วเนี่ย
ไอเจมันกินข้าวไปกี่หม้อแล้วไอเจเจมันอยู่ไหนวะเจ
หลับแล้วนะ
เออกูก็
ไม่มันเลยว่ะตี เจ เค อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย เจ เค ปีศาจสุดดำไม่เคยไม่เคยกลัวใคร แก๊งที่ไม่เคยกลัวใครชนหมดไม่สนลูกใครนี่สภาพเป็นอย่างนี้แล้วหรอเอากูเผื่อแดกเอ็มร้อยสัตว์ ไม่เป็นไรมีสามมีสาม มีสามขวดมีสามขวด
อ๋อจะงั้นเหรอ
พี่พี่ใหญ่เขาไม่อยู่ไงเขาเลยไม่กล้า
พี่ใหญ่เขาคือใคร
รอรอมารุโกะรอมารุโกะไอเสียมารุโกะกำลังมาป้าเสีย
นะมันอยู่ทางเข้ากันนะ
มารุโกะกำลังมาป้าเสียมารุโกะกำลังมาป้า มันรวมคนมันน่ามันน่าจะเต็มสี่สิบอะมารุโกะกำลังมาป้าเสีย
ยังยังมีคนขับซีแปะเลย
มารุโกะไปไหน
เสียมารุโกะไฟดับพี่คนเราเหลือสามสามหกอะคนเราเหลือสามหกเองขาดตั้งสี่อะผมไม่อยากให้ขาดเยอะขนาดนั้นนะเว้ย
แค่นี้ก็สามเจ็ดแล้วนะเฮีย
ให้มันให้นี่ดิแต่งตัวเหมือนกันดิเพราะว่ามันกลัวโดนจี้ดิมันมันกลัว
เออแล้วมันแต่งตัวเหมือนกันมันแต่งตัวเหมือนเราเลยเนาะเฮียไปแต่งไว้เนาะไอสัตว์
ไม่มันมันในนี่ไงมันกลัวโดนจี้ไงเออรู้ว่าเป็นใคร
เย้แต่งตัวเหมือนกันเนาะ
กลัวแบบว่าเราเจอแบบตัวเด็ดแล้วเราอุ้มคาตีนไงที่เราคุยไว้
เอาแล้วรู้เขารู้ไง
เอาหมดอยู่แล้วห่อหมดไม่สนลูกใครอยู่แล้วแหละไอ้เฮีย เฮ้ยมารุโกะมายังไงเสีย
เดี๋ยวมันก็
ไฟดับแล้วกูว่ายาวถ้าเกิดไฟดับอะ
ไฟดับน่าจะยาว
คนเราขาดเรื่อยๆเลยว่ะเฮียเอ้ย
ยัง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 
อยู่ยิ่งขาดอ่ะ
โอ้ย
ยิ่งอยู่ยิ่งหายนะคนเราอ่ะ
ไม่เป็นไรบอลไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็นเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มา
เอ้ยคนเราคนเราขาดคนดูคนเราขาดคนเราขาดคนเราขาด
เอาใจเย็นรอพี่สายฟ้าแค่นั้นจบพี่สายฟ้ามาค่อยว่า
ใช่รอใจเย็นก็ได้ยิ่งรอยิ่งดีนะไอ้สายฟ้ายิ่งได้แบบ มาเล่น
ขออ่านหน่อยดิขออ่านนะขออ่านนะหนึ่งหนึ่งสามห้าสอง
ไม่แล้วอย่างนี้เข้า story กลางคันได้เหรอไอบอล
ได้พี่เอาออกไม่ได้
มันมันเข้าได้เรื่อยๆพี่ถ้าเรา
เอาออกไม่ได้
เอาออกไม่ได้
เข้าอะได้แต่เอาออกไม่ได้พี่
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ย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 มึงเล่นเหี้ยอะไรอ่ะ
ลองลองสูตรลองสูตรลองสูตร
อันนี้ตอนนี้มึงต้องทำอันนี้มึงต้องคลิกขวาแล้วก็เดินออก
เฮ้ยรอมันเฮ้ยทำไมคนเราบางๆจังวะเดี๋ยวกูลองนับคร่าวๆดิทำไมคนไปไหนหมดอ่ะ
ขาสี่คนนั่นแหละมันไม่ได้ไปไหนหรอก
สอ งสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด
มารุโกะกำหนดไม่ได้ด้วยไฟดับ
ยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามเอ็ดเอ้ยทำไมกูนับได้สามสิบคนเนี่ย
ไอ้ซาหายไปไหนหมดอ่ะ
มึงนับใหม่อ่ะมึงมึงลองยืนยืนนิ่งๆห้ามขยับเลยมึงบอกพวกนั้นห้ามขยับดิมึงนับมึงไม่เชื่อกูอ่ะห้ามขยับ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 กูมาห้าดิกูมาห้าดิกูมาห้าดิเพื่อนหายหายเยอะไฟดับไม่บอกกันเปล่า
กลุ่มห้า
กูรู้สึกแปลกๆว่ะเฮียเหมือนคนเราแม่งบางๆไงไม่รู้อ่ะโดนคืนไวนะเว้ย
ครบกลุ่มห้าเรานั่งเลยใครครบนั่งเลย
พวกมานั่งดิ
คันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่ง
ขึ้นมาดิบนรถกูอ่ะขึ้นมาดิเดินขึ้นมาดิด้านหน้าขึ้นมาดิ นั่ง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 
พี่ทวยมันหลับเปล่าวะ
บอกพวกคนที่ขับรถเล่นด้วยดิ
ไม่ครบ
นั่นน่ะ
ขาดหนึ่งนะขาดหนึ่งขาด
กลุ่มโอชาขาดหนึ่งกลุ่มโอชาขาดหนึ่งมาเชแดงทางตรงนี้หัวเหลืองอะหัวเหลืองบนรถเทสลาสีขาวอะ
ครบแล้วพี่ฟาน
นั่นแหละ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เฮ้ยกลุ่มหนังยังไม่ครบไปยืนกลุ่มใหม่ดิตั้งกลุ่มใหม่ดิบน จี อาร์ บน จี อาร์ แปดหกอ่ะอ่ามีห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบสามสองสามสอง
สามสามพี่อยู่ตรง
สามสาม
หนึ่ง
เฮีย
ในรถกี่คนนะ
รถรถอ่ารถเทสลาที่ขับไปตรงนู้นอีกไม่รู้กี่คนอ่ะ
อย่างนี้ดิอย่างนี้
สาม
ขึ้นรถถาม
สาม
รถตรงเนี้ยมีสามสี่พี่
ฮัลโหลบนรถกี่คนนะบนรถมีใครบ้างบนรถอ่ะ
บอสหนึ่งไอ้บอสกับพี่หวัง
ไอ้บอสหนึ่งแล้วใครอีก
พี่หวัง
พี่หวังสอง
สอง
ก็ไป
สามหกไง
สามหกคนโอเค
ขาดสามเจ็ด
ขาดบาลูโกบาลูโกไฟดับเมื่อกี้
เฮียมึงไม่อายคนที่เขามาช่วยเราหรอว่าเขายังไม่ขาดเลยทำไมคนในสล็อตหลักมันขาดวะเฮียเอ้ย
ก็คุยขาดตั้งแต่วันแรกแล้วบอล
หงุดหงิดว่ะเฮียเอ้ยเอาหน่อยเว้ยแต่แต่
งุนงิดก็
แต่ใจใจใจกูสู้อยู่แล้วใจใจกูสู้อยู่แล้วไอ้สัตว์
เอางี้พี่ขวดใหญ่ครึ่งขวดช่วยพี่ได้นะ
เฮียมันก็บอกมึงตั้งแต่ก่อน
มานี่แล้ว
แล้ว
มันอยู่นี่ข้างหน้า
พี่โจ๊กพี่โจ๊กเหมือนพี่แบบไม่อัปเดตข่าวสารอะ
อยู่นานแล้ว
มาแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะ
ตื่นอ่ะเฮ้ยมันมาแล้ว
รอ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 
ตัวโจ๊กแอบไปดูดมา
ไอ้โจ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 ถ้าอย่างนี้
แล้วพี่บังกับไอ้บอสไปไหนวะ
อย่างนี้เราไม่ขายให้นายอีกแล้วนะถ้านายจะทำอย่างเงี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลพี่บังไอ้บอสอยู่ไหนอะ
อยู่บนรถพี่ขับไปดูตรงนู้นอ่ะ
ไม่ไม่ต้องไปดูหรอกมาเลยไม่ต้องสเกลถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันก็มาเองสเกลไม่ได้ไม่ได้สร้างประโยชน์เลยเลยมาเลยมาอยู่กับเพื่อนเลย
อยู่หลังตึก
พี่พี่พี่ดูไว้
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวมันก็มาแล้ว
ว่าว่า
กลับ
เอ้ย
ใครอะแจ็คเปอร์มา
แจ๊ค
ไอ้เหี้ยแล้วมันแล้วมันใส่สูท เจ เค ด้วยน่ะมันใส่สูท เจ เค ป่ะวะ
โหดจังวะ
เหลืออะไรอ่ะไอ้เหี้ยแจ็คมันเหลืออะไรอ่ะเฮ้ย
มันเข้าจริงมั้ยน่ะ
ไม่ได้เข้าพี่ช็อปเพื่อนพี่มันมาเหลืออะไรอีกแล้วอ่ะพี่ช็อปเพื่อนพี่มันมาเหลืออะไรอีกแล้วอ่ะ
เข้าจริงนะ
มันไปสนับสนุนฝั่งนั้นแล้วไอ้เฮียเนี่ยเป็นสลิม
ไม่มันเป็นสล็อตที่สี่สิบเอ็ด
กูเลยคบมันละรับไม่ได้ว่ะเฮีย
เพื่อนพี่แม่งเหลืออีกแล้วว่ะ
เออเฮียได้แม่งแทนที่จะช่วยกู โดนเขาด่าโดนเขาไอ้นี่มาแท้
มันไม่จำเลยพี่คนเราอ่ะใจมันรักไง
เหมือนมึงไง
โอ้โห
อะไรนะ
ๆเลยมันเข้าเข้าตัวเองมาบันนี้
บอล
อ้าว